เมื่อตอนเที่ยงฝน ตกตอนบ่ายไม่ใช่ตอนเที่ยงนะคะ ตกตอนบ่ายมันนิดนึงพอได้เย็นนิดหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้พอฝนหยุดตกปุ๊บ แดดก็ออก อืม แดดออกแบบ ไอ้นี่เลยทีนี้ก็ครึ้มนะ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะคะ เป็นกำลังจะไปขึ้นงานต่อนะ กำลังจะไปขึ้นงานต่อ ถนนก็ พอฝนตกไปหน่อยนึงนะ ก็ ฝุ่นไม่เยอะค่ะ ฝุ่นไม่เยอะ ตอนนี้ ฝุ่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าฝนไม่ลงนี่ก็คงจะฝุ่นกระจายนะ จอด ตอนที่ว่าเราจอดพัก จุดตรงนี้เสี่ยงมากๆเลยนะ คือ ซ้ายมือมันจะมีอีกซอยหนึ่งนะ ที่รถเทรลเลอร์จะเลี้ยว คือ ตีไฟเลี้ยวเนี่ยเขาสามารถเลี้ยวทั้งตรงซอยเดียวกันกับที่เราอยู่ แล้วก็อีกซอยหนึ่งนะ อันตรายตรงตรงที่แบบว่าเราก็เดาใจไม่ถูกว่าเขาจะเลี้ยวตรงที่เราหรือว่าเลี้ยวตรงข้างหน้าซอยอะไรอย่างนี้นะ อู้รถเยอะดีจังเลย ยิ่งใกล้เทศกาล รถก็เหมือนจะยิ่งเยอะ รถเยอะนะวันนี้ สับเกียร์แทบไม่ทันเลย จังหวะรถออกมาพอดีอะ ทักทายสวัสดีกันทุกคนนะคะ เบื้องหน้าก็ฟ้าครึ้มๆนะคะ เบื้องหน้า ก็จะเดินทางอีกประมาณสัก หกเจ็ดกิโลแปดกิโลนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้น ตัดใหม่ ตัดใหม่หนองแขวนะคะทุกคน หัวหน้างานโทรมาให้ไปขึ้นงานนะคะเมื่อตอนบ่ายสองโมงครึ่งอืม ช่วงบ่ายโมงมาหาบ่ายสองโมงครึ่งเบนก็นอนนอนหลับเฉยเลย พอพอแปลกนะพอเราเคยนอนตอนกลางวันเนี่ยแบบ มันจะต้องแบบนอนตอนกลางวันแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่แบบบ่ายโมงมาช่วงบ่ายสองนี่เป็นเวลาอะไรที่ง่วงมากเลยหลังจากที่เรากินข้าวเที่ยงนะ แบบมันจะชอบง่วงอะไรอย่างนั้นอะเออ อ๋อ เอ่อผ้าใบปิดไอ้ปากปากท่อหลุดออกฉะนั้น เดี๋ยวไปถึงที่นู่นนี่ ต้องบอกเขาปลิวหายแล้วต้องมาปิดท่อใหม่นะ มันไม่อยู่หรอกเทปกาวมันมีน้อยเออติดแค่ แปดสิบเก้าอันเองมันต้องแบบ เออแต่พูดถึงนี่ก็ใช้ ใช้แบบเชือกรัดนะ อีกทีนะแต่อย่างว่าแหละเราขี่รถมาเนี่ย ลมมันแรงลมมันต้านเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ว่ามันจะไม่ค่อยอยู่ เป็นวิ่งเลนกลางยาวนะคะเพราะว่าซ้ายเนี่ยรถชอบจอดชอบเลี้ยวบ่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งข้างหน้าเราก็จะขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่งนะ ก็เลยนี่แหละ ก็วิ่งเลนกลางยาวเลย วันพรุ่งนี้ก็ถึงจะเข้าไปที่หน้างานนะเพราะว่าเออ ไม่รู้สึกว่าข้างหน้าน่ะมันฝนตกไม่ทั่วฟ้านะ เมื่อตอนบ่ายมันตกแล้วนะฝั่งที่เราอยู่มันตกแล้วนะ แต่นี่คือข้างหน้าน่าจะตกแหละแต่ว่าไอ้ตรงจุดที่เราจะขึ้นงานนี่ไม่น่าจะตกหรอกมั้ง ก็ภาวนา ขอไม่ให้ตกแล้วกัน ถ้าว่าตกเราก็ไม่ซีเรียสหรอกขึ้นไม่ขึ้นเราก็ไม่ได้ซีเรียส เราก็ตีรถกลับมาที่เดิมอีกเหมือนเดิม ครึ้มอ่ะข้างหน้าครึ้ม แต่บรรยากาศแบบนี้ถ้ามันไม่มีลมนี่คือจะร้อนมาก นั่ง นั่งอยู่ในรถอ่ะเหมือนตู้อบอ่ะ ขนาดแบบเปิดกระจกแล้วนะเปิดพัดลมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังแบบว่า เอ้ยมันมันก็ยังร้อนอ่ะมันแบบร้อนมากแบบมันอบอ้าวอ่ะมันไม่มีลมมันก็เลยรู้สึกแบบ เออร้อนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะตามตูดพี่ใหญ่ทั้งสองคันข้างหน้านะคะ ไปเรื่อยๆ เข้าซ้ายแถวๆนี้ก็จะยากหน่อย เพราะว่าบางทีรถก็จอดไหลทาง เออ มีร้านขายน้ำโอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามามาควงนักน้องพร้อมกับเงินตราเม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากนี่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรแต่เวลาเราได้วิ่งมองข้างทางซ้ายกับขวาอะไรอย่างงี้นะมันก็รู้สึกแบบชื่นใจนะฝนตกแบบเออกลิ่นไอดินมันขึ้นน่ะเออมันก็จะรู้สึกแบบชื่นใจมากๆนะมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะถ้าซ้ายเราออกซ้ายใช่ไหมพอขึ้นเนินเราลงเนินไปเนี่ยมันก็ต้องขึ้นสะพานไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเลยวิ่งเลนกลางยาวๆโอ้โหนี่อะไรเนาะอุ้ยขยะดีนะมีอย่างอื่นเพราะมันมันมันขึ้นขวาไม่ได้ไงขึ้นขวาไม่ได้เรารถมันจอแจกันอยู่จังหวะอะไรเงี้ยจังหวะมันไม่ได้เบนไม่อยากจะขึ้นไปแซงบนสะพานไงเรื่องเรื่องก็ให้พี่ใหญ่คันอื่นเขาแซงกันไปก่อนนะคันข้างหน้าน่าจะช้าน่าดูแต่เราไม่วิ่งไปหรอกพอลงสะพานไปมันก็จะมีกล้องเราไม่รู้ไงว่ามันจะจับความเร็วหรือว่าจับทั้งขวาด้วยอะไรเงี้ยอืมไปเรื่อยๆแล้วกันเราไม่รีบอืมไม่รู้จะรีบร้อนไปทำไมปล่อยให้ขาด่วนเข้าไปก็เป็นแต่ก่อนเนี่ยเป็นถึงเวลาก็รีบเหมือนกันนะก็ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะจะไม่รีบนะ ไลน์นี้เบนก็จะมาไม่ค่อยนานนะทุกคน โอ้ฝั่งนู้นถมดินแล้วอะ ไวมาก ไม่รู้จะสร้างอะไร โรงงานโกดังหรืออะไรสักอย่าง นี่ไง โอ้โห ฟ้าแลบ แม่ ไอ้ข้างหน้าฟ้าแลบ นี่ไงขาจับกล้องซ้ายมือเนี่ยตรงเนี้ย แต่เวลามาตรงนี้ก็ไม่ออกซ้ายนะ เพราะบางทีรถเทรลเลอร์เขาก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มเนี่ย เออ แล้วบางทีก็ เนี่ยวุ่นวาย ตรงนี้จะวุ่นวายนะ ปั๊มมิโซ่ ตรงนี้จะชอบวุ่นวาย ฝนลงเม็ดละ นี่คิดว่านี่คงจะไม่ได้ขึ้นงานอีกแหละ เสียงก็ได้ดิ โอ้ ซ้ายมือ เอ้ย ขวามือ พี่ทรงพลยังขึ้นไม่เสร็จเลย คันนู้นก็ยังขึ้นไม่เสร็จ เราก็สั่งให้เรามาขึ้นงานฝนก็ลงเม็ด เออ สงสัยจะไม่ได้ขึ้นแล้วเราวันเนี้ย มาเสียเที่ยวละ อะไรกันเอ่ย เกิดอุบัติเหตุเหรอข้างหน้า หรือยังไง ไม่รู้อะไรนะทุกคน เบื่อหน้าจอมากเลย มันชอบมืด คือเบนจะยูเทิร์นตรงนี้นะ ยูเทิร์นหน้าปั๊ม โอ้ฝนตกแรงมากเลย โอ้โห รถอะไรพุ่งมันอะ ทุกคนดูช่วยกันนะ โห ทางเข้าบ้านรั้วสแตนเลสพัง โอ้สงสัยลื่น คนไม่น่าจะเป็นไรหรอก พังบ้านพังหมดเลย ฝนมันตกอะเนาะ มันไม่ใช่หน้าฝนอะ มันเป็นฝนใหม่นะทุกคน ใครจะได้ตามตูดข้าพเจ้านะ ข้าพเจ้าจะยูเทิร์น อย่าพึ่งมานะไอ้หนู โอ้ยใส่เกียร์ไม่ถูกเลยทีนี้ อันตรายมากเลยนะ หลุดไปช่องนึง รถก็จะจอแจกันแล้ว เออ ทีนี้ก็จะย้อนแสงแล้วนะทีนี้ เขาคงจะมาแบบ ก็คงจะไม่เร็วเท่าไหร่หรอกแต่จังหวะฝนตกอะเนาะ หรืออาจจะเร็วมากก็ได้ ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกัน แล้วฝนมันตกน้ำขังถนนไง น้ำขังเลนขวาสุดอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ คือถ้าฝนตกนี่ถ้าเราแตะเบรกอะมันเป๋ได้นะรถอะมาเร็วๆอะ จริงๆก็ต้องควร ขับรถแบบระมัดระวังกันแหละทุกคน มันก็ใช่ว่าจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะจอดข้างหน้าก่อนนะ เห็นอย่างนี้ก็เสียวอยู่เหมือนกันแหละ พวกยังขึ้นงานไม่เสร็จเลย มารอบที่แล้วก็มาจอดตรงนี้นะ อ๋อ ไม่ได้ขึ้นเหรอ ตะบอลไม่ได้ขึ้นเหรอ เดี๋ยวนะ เอ็นจะ เอาไปขึ้นตรงนู้นเหรอ เอ็นไม่อยากขี่เข้าไปเลยเชื่อไหม <laughs> มัน กลัวแบบว่า ก็แบบว่ามันเละไงฝนตกเออ รถก็ไม่ค่อยจะขาดสายนะ กำลังคิดว่าจะลงหรือไม่ลงดี เดี๋ยวลงไปก่อนแล้วกัน แต่ลงไม่ได้นะรถมันมีมาตลอด โอ้ยรถติดว่าไง อุ้ยรถเยอะมาก กว่าจะมาได้ อย่างเยอะเลย รู้สึกว่ารถเยอะมากเลยนะ ไลน์นี้เดี๋ยวเบนขอจบเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ